สวัสดีครับทุกคน FORFUN Channel สูตรเปิดแพ็ค iconic moment Alphonso Davies ครับ มาครับ ใครยังไม่ได้ ใครเปิดได้แล้วแบ่งปันกันใต้คลิปได้นะครับ ไม่หวงไม่ห้าม แต่ต้องไม่ใช่สูตรที่ผมจะลงนี้นะครับ สำหรับคนที่เปิดได้แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆได้ สนับสนุนด้วยครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปใหม่อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปครับ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอบคุณคุณโอ๊ตจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ อี พี ที่ หกสิบสี่ นะครับเป็นของคุณโอ๊ต ที่เอื้อเฟื้อ ไอ ดี ให้ผมได้เปิดนะครับ ก่อนจะเข้าสูตรก็ต้อง ทำตามสเต็ปกันก่อนนะครับ มาเข้าสูตรกันครับ สูตรของเรา อี พี นี้คือ สาม สอง ครับ มีเสียงเล็ดลอดออกไปก็ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่า บรรยากาศรอบข้างวันนี้คึกคืนเหลือเกินนะครับ หลายๆบ้านแล้วก็ข้างบ้านด้วยนะครับ รวมถึงบ้านผมด้วย <laughs> สาม สอง ครับ กดไปที่หน้าแรกครับ กดเข้าไปหน้าแรกของ Alphonso Davies สาม ครั้ง เสร็จแล้วก็ไปเปิดดูข้อมูลโอนาน่าครับ สอง ครั้ง สาม สอง ครับทุกคน แพ็คนี้ออกยากครับ อย่าลืมเผื่อใจด้วยนะครับ ไม่มีอะไรการันตีว่าจะได้ทุก ไอ ดี เนาะ ผมก็ไม่การันตีครับ เพียงแค่แบ่งปันช่วยเพิ่มโอกาสในการเปิดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปครับ เห็นสีรองเท้าแล้วสวยเจ็บจริงๆครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปใหม่ อย่าตั้งความหวังไว้สูงนะครับ การใช้สูตรเป็นเพียงแค่การช่วยเพิ่มโอกาสเนาะ ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่หลายๆคนได้ใช้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ลงคลิปช้าหน่อย ก็ต้องขออภัยทุกคนที่รอด้วยนะครับ เนื่องจากว่าทางบ้านฉุกละหุกจริงๆครับ ไม่มีอะไรแก้ตัวครับ ขอโทษอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะอัพค่าพลังของเดวี่ให้นะครับ ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เปิดดูข้อมูลทุกๆหน้านะครับ ก็ติดตามครับ ฝากคนที่ไม่ได้กด sub ฝากกด sub คนที่ไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ใครที่เปิดย่ายยากๆแพ็คอื่นๆ ขอให้แพ็คนี้เปิดได้ ถ้ากด sub กดไลค์ FORFUN Channel นะครับ และถึงทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปี สองพันยี่สิบสอง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีปีใหม่ครับ